สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะสอนวิธีการนำกล้องดิจิตอลนะครับ อันนี้จะเป็น Sony E10 นะครับ ZV-E10 นะครับ เอามาต่อกับไมค์ Saramonic นะครับแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ไมค์ของเขาใช่ไหมไมค์ตรงนี้ของเขานะครับ เสียงอาจจะไม่ชัดนะครับ แต่ถ้าเราใช้ไมค์เจ้าตัว Saramonic เนี่ย เสียงก็จะเข้าชัดกว่านะครับ วิธีการทำนะครับ อันนี้จะเป็นตัวรับไมค์ Saramonic นะตัวรับ เจ้าตัวรับไมค์ Saramonic เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์กล่องของเขานะกล่อง แล้วก็แกะกล่องมานะครับ กล่องสายไฟนะครับ จะเป็นรุ่นไหนก็จะมีสายไฟแถมมาให้นะครับ เวลาสายไฟเนี่ยสังเกตง่าย ๆนะครับ แง่งเนี่ยตรงขีดตรงนี้ครับ ต้องมี2ขีด ต้องเป็น2ขีดนะครับ เป็น2ขีดไอ้2ขีดเนี่ยจะเป็นตัวที่เอาไว้ต่อกับพวกกล้องคอมพิวเตอร์อะไรแบบนี้ครับ แต่ถ้าเป็น3ขีดเนี่ยเอาไว้ต่อกับมือถือโอเคนะครับ แล้วก็ไอ้2ขีดเนี่ยต่อไปที่ช่องไมค์นะครับของกล้องนะครับกล้องก็ต้องมีตัวรับช่องไมค์นะครับ ต้องมีนะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสีชมพูสีโอรสประมาณนี้ครับ สีส้มๆนะครับให้เราเสียบลงไปเลยนะครับ เสียบแบบเลยแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็เสียบกับตัวรับนะครับ ตัวรับเนี่ยเสียบตัวรับเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะหนีบ มันจะมีที่หนีบก็หนีบไว้ที่ไหนก็ได้หนีบไปที่ขากันสั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เปิดไมค์แล้วก็ไอ้ผู้ใช้งานได้เลย นี่ก็คือวิธีการต่อครับ ง่ายๆเพียงเท่านี้เองนะครับ ไม่ได้ยากเลย